นะอีเด็กสามคนเล่นน้ำผูกหัวจีนนี่อยู่ตรงกลางเลยเด็กชาวจีนใช่ไหม
จีน เป็นอาติเป็นอาติ
<laughs> คนเอเชียแล้วก็บักไทยแลนด์หรือไม้ฉีดน้ำฮะก็ยังมองว่าภาพรวมที่นำพาตลาดขีดเขี่ยตลาดไปใน รอบไตรมาสสองก็ยังมีเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนความสับสนนะเพราะว่าธีมเงินเฟ้อ inflation เนี่ย มันมันจะมันจะสุดหรือยังมันจะลงต่อมันก็ไม่ค่อยลงก็ดีน้ำมันจะเอามันก็เกิดความไม่แน่นอน confusion วันนี้ confusion ก็มุมมองของตลาดเรื่องของการใช้ดอกเบี้ยของเฟดมองดีเหลือเกินเฟดก็บอกว่าไม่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 จะต้อง
มันขัดกันอยู่
ปีปีหน้าปีหน้านู่นนะค่อยลงนะอะไรอย่างนี้
ตลาดกับตลาดวิวของตลาดกับวิวของเฟดยังขัดกันอยู่
อ่าพอขัดกัน confusion แบบนี้ความไม่แน่นอนก็เกิดยังคงต้องใช้ความระมัดระวังนะเราไปเล่นน้ำเราก็ต้องระมัดระวัง เกี่ยวกันไหมวะ <laughs> แกแต่เชื่อมโยงเหลือเกินว่าเราเปิดหน้าโพยกองแนะนำกันดีกว่านะก็ภาพกองแนะนำของไตรมาสนี้นี่ยังเป็นไงพี่ว่อมยังคล้ายๆเดิมเนาะ
ยังหน้าคล้ายๆเดิมอยู่
ครับก็อันนี้เป็น fund flagship หรือจะเรียกว่าโพยกองทุนเรือธง
เรือธง
อ่าแต่ไม่ให้ทุกตัวที่เป็นเรือธงที่เราแนะนำนะแต่เราจะบอกด้วยว่ากลุ่มไหนกลุ่มไหนต้องระมัดระวังกลุ่มไหนเรามองเชิงบวก กลุ่มไหนเรามองว่ากลางๆนะ
ถ้าเชิงบวกสีเขียว
อ่ากลุ่มไหนเราบอกว่าต้องระมัดระวังแต่ว่าที่อยู่ในที่อยู่ในรูปแต่ละอันเนี่ยก็เป็นกองทุนแนะนำในแต่ละกลุ่มนั้นๆอ่าถือว่าเป็นเรื่องว่าเป็น
ดูง่ายๆ
flagship เรือธงแต่ถามว่ามันน่าสนใจน่าโดนสุดๆไปเลยไหมเรียงกันมาจากน้อยไปมากมากไปน้อยเนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับอย่างกลุ่มที่เรามองเชิงบวกมากๆหน่อยเนี่ย ว่าเฮ้ยปีนี้น่าจะโอเคกว่าเพื่อนแน่นอนกลุ่มแรกมาเลยคือจีน อ่าเมื่อกี้ขึ้นมาแอบก็เป็นเด็กจีนอยู่ตรงกลางเลยนะครับจีนทำไมเราถึงอวยขนาดนั้นถ้าพี่ป้อมมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็เพราะว่าที่ผ่านมาก็อย่างที่ผ่านมาคือเขาปิดประเทศมานาน
ครับ ครับ
ปิดเมืองปิดประเทศปิดทุกอย่าง ก็คือปิดหมดเลยสามปีช่วงโควิดแล้วพอเขาเปิดมาปุ๊บเขาค่อยๆเปิดนะเขาก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนเป็น
อืม อืมครับ ครับ เขาขมิบค่อยๆปล่อยเปิดทีละนิดโอ้เรียกซะน่าเกลียดเลยกู
เป็น practical เออเป็น practical เป็น step step อ่ะเราพูดเป็น step step พูดดีๆหน่อยเรื่อง
อ่า
step step
ปลดทีละส่วนทีละส่วนผ่อนคลายทีละนิดทีละหน่อยกับคนจีนจำนวนมหาศาลที่อยู่ในบ้านเก็บเงินมามีเงินเก็บเหลือเยอะก็พร้อมจะออกมาจับจ่ายใช้สอยเดินทาง
ใช่
อะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นเรื่องนึงที่มองว่าจีนน่าจะไปได้ดีนะพี่ป้อม
ใช่ครับแล้วก็นโยบายการเงินเขาก็ยังสามารถมีอะไรให้มันมาตรการอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันเอื้อให้เขาสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ในระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางยาวได้
อืม ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็กระทรวงนโยบายการคลังของเขาก็ยังสามารถมีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาด้วยแต่เขาก็เน้นคือ
อืม อ่า
เติบโตจากภายในก็คือพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก
อืม ครับ อืมฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าจีนในปีนี้คือต่อให้เป็น H share All share A share มันก็มีโอกาสฟื้นตัวได้หมด แต่ถ้าให้โฟกัสหน่อยเราก็จะค่อนข้างชอบตัว A share มากกว่านะพี่ป๊อบ
ก็ในประเทศอ่า
ครับคือช่วงที่ผ่านมาเวลาที่มันมีข่าวดีเรื่องของ ตลาดคาดการณ์ว่าเอ้ยเฟดน่าจะดอกเบี้ยขึ้นสูงสุดแล้วเดี๋ยวเฟดจะต้องเตรียมลดดอกเบี้ยแล้วกลุ่มหุ้นจีนที่เป็นกลุ่มเทคก็แอบมีความวิ่งตาม สหรัฐเหมือนกันนะสายซิ่งเหมือนกันนะพวกจีนที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่เทรดตลาดฮ่องกงจีนที่เทรดในตลาดสหรัฐก็มีความวิ่งตามเหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นฝั่ง H share หรือว่าพวก All share บางตัวมันซิ่งแรงกว่าหรือว่าหรือว่าจีน tech เลยก็มีที่ซิ่งแรงกว่าแต่เรามองว่าถ้าหาตัวที่มันเสถียรหน่อยแล้วดูน่าจะเป็นตัวที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วได้โอเคกว่าในระยะยาวตามธีมการบริโภคในประเทศจริงๆก็คงจำเป็นต้องเป็น A share ที่เราแนะนำพวกเจ้าเดิมๆนะ
ใช่
M China เค เอฟ เอ China เค ที A Share หรือถ้าเป็นสาย passive ตามดัชนีก็ เอส ซี บี ชา นะครับใครนึกกองไม่ออกก็มาเปิดหน้านี้แต่ถามว่าถ้าให้คร่าวๆอยากจะสรุปไอเดียธีมไหนที่เรามองเชิงบวกหนีไม่พ้นต้องจีนแล้วล่ะหุ้นจีนนะครับผมแล้วนอกเหนือจากหุ้นจีนมันมีกลุ่มไหนไหมพี่ที่เรามองว่าน่าจะไปได้ดี
อ่า ลีดไทย
รีไทยอ่าจริงๆใกล้ๆกับจีนก็เอเชียได้ไหมพี่
อ่าไปที่ ก็ได้เหมือนกันเอเชียเพราะว่าเขาก็ยังมีความมีจีนอยู่ด้วย
ครับ อ่ามีจีนด้วย
แล้วก็จะมีประเทศประเทศอื่นๆใช่
ก็ได้ diversify กระจายไปประเทศรอบๆซึ่งประเทศรอบๆก็มีโอกาสได้ประโยชน์จากธีมการเปิดประเทศของจีนด้วยเพราะว่านักท่องเที่ยวจีนก็หลั่งไหลออกมาท่องเที่ยวประเทศรอบบ้านด้วยเช่นกัน เราบอกว่าอ่าถ้าใครกลัวว่าจีนเนี่ยเป็นตัวที่โฟกัสเกินไป มันกระจุกประเทศเกินไปก็ใช้กองเอเชียได้มีเอเชียก็เป็นตัวหนึ่งที่เราแนะนำนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้พี่ป้อมแตะไปแล้ว REIT ไทยหรือจริงๆเราเกิดไปแล้วว่าเอ๊ะถ้าหุ้นไทยดูทรงเทคนิคไม่ค่อยโอเค แต่อยากได้ตัวที่มันมีวิ่งตามความเป็นไปของเศรษฐกิจไทยที่ได้เรื่องการได้ประโยชน์เรื่องของการเปิดเมืองนะพี่ป้อม
โดยเฉพาะกลุ่มพวกธุรกิจกลุ่มไมซ์
ครับ
อ่าพวกที่เป็น meeting อะไรพวกนี้สัมมนาอะไรเงี้ยอ่าศูนย์แสดงสินค้าพวกเนี้ยที่เราจะเห็นอีเวนต์มันเยอะขึ้น
อ่า ที่มัน เริ่มมาขึ้นที่มันมาตามธีมการเปิดเมือง
ใช่ครับ ใช่ครับ
REIT ไทยเป็นทางออกได้เช่นกัน
ใช่
ไม่ต้องไปลุ้นกับดัชนีไทยเต็มๆก็แบ่งบางส่วนจะใช้ REIT ไทยเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับผมก็ถ้าเป็น REIT ไทยกองน่าสนใจแนะนำก็มี แอล เอช ที Prop แล้วก็ เอ็ม พี ดี ไอ วี เอ็ม เอฟ หรือคือ M Prop เก่านั่นแหละก็เปลี่ยนชื่อนะเอ่อ
เขาเปลี่ยนชื่อนะชื่อจำยากนิดนึง
เอ็มพี จำชื่อที่ผมทำจำยากเลย เอ็ม พี ดี ไอ วี เอ็ม เอฟ กองอะไรวะอ๋อ M Prop เก่าอะไรอย่างนี้เขาเปลี่ยนชื่อมาก็กลุ่มที่มีมุมมองเชิงบวกสามกลุ่มหลักๆที่เราโคตรชอบตอนนี้ก็มีหุ้นจีนหุ้นเอเชียหรือ REIT ไทยไม่รู้ย้ำทำไมนะหุ้นจีนหุ้นเอเชีย REIT ไทยเนี่ยไม่รู้มีนัยยะอะไรบ้าง
หรือจะเรียกว่าไทยลีดไทยลีดก็ได้นะไทยลีด
อ่าแต่จริงๆกลุ่มที่เรามีมุมมองเชิงบวกนอกจากสามตัวนี้ ตราสารหนี้ต่างประเทศก็เป็นตัวหนึ่งที่เราก็ชอบชอบอยู่นะ
ตราสารหนี้ต่างประเทศคือก็เน้นที่เป็นฝั่งอเมริกา
ครับ
แล้วก็เป็นพันธบัตรรัฐบาล
เออ
เยอะๆหน่อยก็คือยาวๆที่ ยาวๆ
investment grade นะความเสี่ยงผิดนัดชำระหนี้ต่ำๆเพราะว่าอันนี้เนี่ยมาได้เรื่องของธีมที่มันจะเกี่ยวพันกับทิศทางบอนด์ยิวพี่ป้อม
ใช่ ใช่ครับ
ที่ปีที่ผ่านมาสหรัฐเนี่ยเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยเร็วและแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปียิวเด้งรุนแรงเวลายิวเด้งเนี่ยยิวเด้งราคาลง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดปีนี้หรือระยะถัดไปเฟดกลับทิศกลับทาง เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอย แล้วก็เฟดรู้แล้วเงินเฟ้อลงแล้วกลับมาลดดอกเบี้ยยิวลงราคาตราสารหนี้ก็มีโอกาสขึ้นบวกกับใน moment ที่เขาเรียกว่าอะไรนะเกิด recession เศรษฐกิจอ่อนแอนักลงทุนเริ่ม risk off หลบความเสี่ยงเอาเงินออกจากหุ้นหลบไปไหนดีตราสารหนี้ที่มีคุณภาพสูงอย่างพันธบัตรก็น่าเป็นตัวหนึ่งที่ดึงดูดให้กองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศโดยเฉพาะตราสารหนี้สหรัฐที่เป็นกลุ่ม investment grade ไม่เอา high yield นะ
อืม
high yield นี่น่ากลัวมากเอากลุ่ม investment grade ก็น่าเป็นกลุ่มนึงที่ได้ประโยชน์ฉะนั้นเนี่ยกลุ่มตราสารหนี้ต่างประเทศก็เป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในมุมมองเชิงบวกของเราด้วยแต่ตราสารหนี้ต่างประเทศในครั้งนี้ต้องวงเล็บว่าเป็น investment grade อ่าแล้วเยื้องไปทางสหรัฐหน่อยๆด้วย
ใช่ครับ
อ่าครับแล้วก็อื่นๆที่เป็น hedging หรือเป็นเขาเรียกมีมุมมองเชิงบวกในแง่ของเป็นเครื่องมือในการลดความผันผวนในยามที่ถ้า recession มาแน่นอนทองคำเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ลดความผันผวนอยู่แล้วตามทฤษฎีที่ว่าเวลาหุ้นขึ้นทองลงทองลงหุ้นขึ้น
อ่าเป็นหลุมหลบภัยด้วย
อะไรแบบนี้อ่าเป็นหลุมหลบภัยเวลาคน risk off ส่วนหนึ่งเขาก็มาเก็บในทองคำราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเป็นตัวช่วยได้เหมือนกันทองคำก็เป็นตัวหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มที่เรามีมุมมองเชิงบวกนะครับแล้วก็ตัวสุดท้าย long short strategy เอส ซี บี Gear ตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนเพราะมันเป็นกองทุนสไตล์อะไรนะ
ใช้ derivative
แบบ ใช้ derivative มีความซับซ้อนสูงครับอาจเป็นพอร์ตสำหรับนักลงทุนรายใหญ่บางกลุ่มนะ เอส ซี บี Gear เนี่ยเราจะไม่ลงลึกนะเพราะว่ามันมีความซับซ้อนแต่หลักๆคือมันใช้กลยุทธ์ derivative ทำให้ช่วงที่ตลาดหุ้นขาลงเขาก็ไม่ค่อยลง
ลงน้อยกว่า
ลงน้อยกว่าอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าถามว่าขอสรุปภาพรวมเลยกลุ่มกองทุน flagship ปี สองพันยี่สิบสาม April เนี่ยอัปเดต April เนี่ยที่เรามีมุมมองเชิงบวกหนีไม่พ้นกลุ่มหุ้นจีนหุ้นเอเชียและ REIT ไทยสามตัวตึงมาก่อน
เน้นย้ำมาก
เน้นย้ำมากเลยไม่รู้มีเหตุอะไรทำไมต้องย้ำขนาดนี้นะฮะแล้วก็กลุ่มที่เป็นตราสารหนี้ต่างประเทศทองคำ long short strategy ก็อยู่ในมุมมองที่ค่อนข้างจะเป็นเชิงบวกเช่นกันแต่จะเป็นสัดส่วนที่มาประกอบคู่กับพอร์ตหลักของเราเพื่อใช้ปรับพอร์ตระดับ diversify ความเสี่ยงของเรานะครับผมถัดมากลุ่มที่เรามองเป็นกลางๆเนี่ยอยู่ตรงกลางนะแซนด์วิชเลยเนี่ยหุ้นทั่วโลกหุ้นไทยอ่าหุ้นไทยอยู่กลางๆนะ REIT ไทยเป็นตัวบวกเชิงบวกแต่หุ้นไทยเรามองกลางๆเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นภาพไปแล้วทางเทคนิคก็มองว่าแอบต้องลุ้นนิดนึงเหมือนกันนะยังต้องบีบบีบมือบีบแขนสู้ๆหน่อย
ใช่
<laughs> นะแล้วก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ มองว่าก็มีโอกาสนะถ้าจะสะสมหุ้นไทยในช่วงที่ราคามันมีการย่อลงมาเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นใครที่เป็นสายแบบกลัว Fund Manager Risk ก็เอาตัวกองเซ็ตห้าสิบก็ได้ถ้ามันย่อลงมาต่ำกว่า พันหกร้อย เนี่ยเก็บเซ็ตห้าสิบได้ก็ไม่น่าไม่น่าเกลียดนะ วัน เอ็ม เซ็ตห้าสิบแต่ถ้าเป็นสายที่กล้าลุยความเสี่ยงหน่อยกอง Active Fund เนี่ยยาวถ้า Fund Manager เก่งๆตัดสินใจได้ถูกมากกว่าผิดอย่างนี้ก่อนมันไม่มีใครตัดสินใจถูกตลอดเวลาถ้าเลือก Fund Manager เก่งๆมีความผลงานน่าสนใจ เอ บี เอส เอ็ม หรือ B Basic ก็เป็นสายนะสาย Active Fund
Active
ที่ก็มีความซิ่งหน่อยๆอ่า
ก็ เอ บี เอส เอ็ม จะ active กว่า
อ่า เอ เอส เอ็ม active กว่าเดี๋ยวจะมีไปไปเมาส์เมาส์กันใน part ของ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอฟ ด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนถามมาในการแล้วจะมีรายการพูดถึง เอส เอฟ อาร์ เอฟ หุ้นไทยหน่อยไหมอะไรแบบนี้นะครับเราจะมาคุยกันแต่ตอนนี้ถ้าถามภาพรวมหุ้นไทยเรามองเป็นกลางๆนะครับผมนอกจากหุ้นไทยที่มองกลางๆก็มีหุ้นโลกหุ้นโลกปกติเราจะบอกว่าหุ้นโลกเนี่ย global equity เนี่ยมันเป็นเมนู core port เลยที่ถ้าใครจะเริ่มลงทุนในกองทุนหุ้นแต่นึกไม่ออกว่าจะเอากองทุนหุ้นกลุ่มไหนก็จัดเลยกองทุนหุ้นทั่วโลกเขามีหลายประเทศทั่วโลกแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ากองทุนหุ้นทั่วโลกส่วนใหญ่เนี่ยแอบค่อนข้างจะ
กระจุกตัว
high conviction ในสหรัฐนะครับเพราะหุ้นสหรัฐส่วนใหญ่ก็มีรายได้จากทั่วโลกไงใช่ไหม
ใช่
ซึ่งความเสี่ยงของการเกิด global recession ในระยะถัดไปเนี่ยมันก็ทำให้กองทุนหุ้นทั่วโลกเนี่ยมีความเสี่ยงเช่นกันแต่ถามว่ามีโอกาสไหมมันก็มีอย่างที่เมื่อกี้บอสเทคนิคเขาดูเทคนิคไปแล้ว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดาวโจนส์ที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่สหรัฐที่ไม่ใช่สาย tech จนเกินไปเนี่ยเขาก็ มีโอกาสลุ้นนะฝ่าแนวต้านได้กำลังยังยังสวยอยู่ยังสวยยังสวยกว่าเมื่อเทียบกับสาย
ระยะสั้นระยะสั้น
tech ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะลงทุนหุ้นทั่วโลกเรายังชอบหุ้นทั่วโลกที่เป็นสาย global defensive หน่อยๆนะฮะก็ เค เอฟ จี Brand เป็นตัวหนึ่งที่ต่อให้นโยบายเขาลงทุนเนี่ยค่อนข้างกระจุกตัวนะแต่ก็เป็นการกระจุกตัวในหุ้นที่ค่อนข้างมีคุณภาพ strong brand
ก็หุ้นขนาดใหญ่
นะไม่ใช่สายแบบซิ่งเป็น tech จ๋าๆเป็น tech ขนาดเล็กไม่ใช่นะเป็นสาย strong brand ก็เป็นตัวนึงที่ยัง reasonable ได้ในที่จะลงทุนได้นะครับหรือหุ้นเวียดนามที่เราชอบเมาส์กันว่าเป็นอะไรที่ว่าเป็นดาวใช่ไหม
ดาวรุ่ง
ดาวรุ่งแห่งเอเชียตอนนี้คนเริ่มบ่นแล้วแม่งร่วงแล้วว่า <laughs> แต่ความจริงโอกาสมันยังมีอยู่ใช่ไหมพี่ป้อมเวียดนามเนี่ย
ใช่ครับจริงๆก็จริงๆที่เห็นผ่านที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาแล้วแล้วก็เห็นว่ามันเริ่มขึ้นมา
อืม ครับ
สองสาม อาทิตย์แล้วแต่จริงๆก็คือมันยังมี ข้างหน้าเนี่ยเรามองภาพไปข้างหน้าอีก
อืม
สองสามเดือนเนี่ยมันยังมีหลุมอยู่
ครับ อ่าเรื่องราวของหุ้นกู้
ยังมีหลุมอยู่ ใช่ครับประเด็นคือเพราะว่ามันจะมีอีก
ในประเทศครบกำหนด
สองสาม เดือนเนี่ยจะมีหุ้นกู้ครบกำหนด
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามูลค่ามันที่จะ default เนี่ยมีความเสี่ยง default เนี่ยขนาดไหน
อ่ารัฐบาลจะช่วยค่ะแต่จริงๆที่ผ่านมาเขาก็ช่วยๆอยู่เรื่อยๆนะ
ใช่
อ่าก็บอกว่าภาพความผันผวนนี้เป็นเรื่องภาพความผันผวนระยะสั้นที่รัฐบาลคอยติดตามโฟกัสดูแลอยู่ปีก่อนก็มีเรื่องอะไรนะ เอส ซี บี ไม่ใช่ไทยพาณิชย์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไซงอนแบงค์นะที่มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องหน่อยๆป่ะ
ไซงอน โนวาแลนด์
อ่าแล้วก็ที่มันเกี่ยวพันกับหุ้นกู้อสังหาด้วยซึ่งพอเกิดเรื่องขึ้นน่ะทางการก็เข้ามาสนับสนุนแต่ว่าเขาไม่ได้อวย spoil ตัวธุรกิจนะเขาค่อนมาซึมซับช่วยฝั่งผู้บริโภคซะมากกว่าก็คล้ายๆกับตอนที่สองสามสัปดาห์ก่อนที่แบงก์สหรัฐหรือแบงก์ในยุโรปมีปัญหาทางการธนาคารกลางหรือแบงก์ขนาดใหญ่ก็เข้ามาช่วย
ใช่ครับ
support อย่างรวดเร็วเพราะเขารู้ว่าถ้าไม่ช่วยกันมันจะล้มในวงกว้าง
เดี๋ยวมันจะกระทบหมด
นะครับ ก็ยังมองว่ายังอยู่ในสเกลที่ ค่อยเป็นค่อยไปได้และภาพระยะยาวของเวียดนามยังมีทรงที่ไปได้อยู่ธีม เอฟ ดี ไอ ลงทุนต่อเนื่องการขยายตัวการพัฒนาการของความเป็น Frontier Market สู่ Emerging Market ต่างๆเนี่ยก็ยังมีเรื่องให้พัฒนาต่อได้ยังเป็นตัวนึงที่เหมาะในธีมลงทุนระยะยาวแต่ต้องเหมาะสำหรับคนที่รับความผันผวนระยะสั้นได้
รับความเหวี่ยงได้นะครับ
อ่าทางทางผ่านของตัวกลางๆไปตรงกลางนี่เป็นคนเทาๆไม่ค่อยมีอะไรมากเราไปดูตัวที่ต้องระวังดีกว่า เรามีอะไรบ้างที่ต้องระวังพี่ป้อม
ก็อเมริกายุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็อินเดียจริงๆก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะว่ามันก็ยังมีเพราะสหรัฐนี่ก็รู้อยู่แล้วเรื่อง recession นะมันก็ยังมีอยู่นะครับ
อ่า ครับ ครับ ครับเป็นยังคงเป็นตัวที่เรากลัวแล้วก็วิตกกังวลแล้วต้องระมัดระวังนะอย่าเพิ่งมั่นอกมั่นใจเห็นช่วงนี้ตลาดหุ้นดีดีดีกันเนี่ยเพราะข่าวดีเนี่ยมาตอนนี้คือต้องระวังเลยเพราะว่าถ้าถัดไปเนี่ยเรื่องราวของราคาน้ำมันมันมี impact อย่างที่บอสบอกนะถ้าราคาน้ำมันแม่ง ปาฏิหาริย์ทะลุแปดสิบขึ้นมาเงินเฟ้อโดนแน่คุ้ง <laughs> ก็มีความเสี่ยงหนักขึ้นอีกแปลว่าเฟดมองถูกเงินเฟ้อยังไม่จบมีความยืดเยื้ออะไรกันนะก็มีความเสี่ยงที่ต้องระวังที่บอกว่ายังยัง uncertainty อยู่ยังคงต้องระมัดระวังนะครับสร้างเสริม confusion นะเนี่ยสหรัฐยุโรปยุโรปเนี่ยเงินเฟ้อก็เอาลงยากเหมือนกันนะ
ก็ยังตึงอยู่
เเงินเฟ้อพื้นฐานมัน อะไรนะมันยังหนืดๆอ่ะตัวที่ไม่รวมพลังงานแปลว่ากลุ่มอื่นที่ไม่ใช่พลังงานเนี่ยก็ยังแอบหนืดๆอยู่เหมือนกันนะครับงั้นยุโรปสหรัฐเนี่ยตัวตึงความไม่แน่นอนเราจะบอกว่าถ้าเป็นกลุ่มที่โคตรระมัดระวังเลยเชิงระมัดระวังมากมีมองแอบไปค่อนไปทางเชิงลบด้วยแล้วระวังเนี่ยสหรัฐหุ้นสหรัฐหุ้นยุโรปต้องย้ำด้วยถ้าเป็นตราสารหนี้สหรัฐเราชอบ แต่ถ้าเป็นหุ้นสหรัฐเนี่ยต้องระมัดระวังเลยหุ้นสหรัฐหุ้นยุโรปย้ำเหลือเกินหุ้นสหรัฐหุ้นยุโรปไม่รู้มีอะไร
อ่า
ต้องระมัดระวังนะแต่จริงๆนอกเหนือจากหุ้นสหรัฐหุ้นยุโรปญี่ปุ่นก็เป็นตัวหนึ่งที่เรากลัวนะ เพราะว่าเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นกับพี่ป้อมญี่ปุ่น
ใช่ครับ เพราะว่าจริงเงินเฟ้อเขาเริ่มขึ้นมาแล้วที่เราจะเห็นเงินเฟ้อปกติเงินเฟ้อญี่ปุ่นจะเป็นเงินฝืดเลยแหละคือติดลบอ่ะคือคนไม่ใช้อะไรตอนนี้มันเริ่มฝืดเริ่มเริ่มเฟ้อขึ้นมาแล้วจนจนเริ่มแบบเริ่มกลัวว่าแล้วก็นโยบายการเงินเขาเนี่ยเขายังไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
อ่าซึ่ง
อืม
เดือนนี้ อ่าผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นคนใหม่
อ่า เปลี่ยนคน
อุเอดะเขาจะเข้ามาท่านจะเข้าเขาจะเข้ามาเนี่ยแล้วก็เขาจะมีการปรับหรือเปล่า
อ่า อืม
เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ตลาดกำลังกังวลอยู่
อืมเมื่อเปลี่ยนคนแล้วจะเปลี่ยนใจไหม
นะครับแต่ว่า ใช่ครับใช่แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นญี่ปุ่นมันค่อนข้างจะค่อนข้างจะดูดีมันก็ตามสหรัฐนั่นแหละครับเพราะว่าหุ้นมันก็มีความ
อ่า
relate เพราะหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความเป็น global
อืม
globalize ค่อนข้างจะเยอะก็คือถ้าตลาดหุ้นโลกทั่วโลกขึ้นญี่ปุ่นก็จะขึ้นตาม
แก๊ง develop market พัฒนาแล้วไปทางไหนไปทางเดียวกัน
ใช่ ใช่
น่ากลัวพอๆกัน
ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายมาตลอด แล้วตอนนี้เงินเฟ้อกดดันขึ้นมาเรื่อยๆทวีความกดดันขึ้นเรื่อยๆ บี โอ เจ จะดื้อดึงเอาผ่อนคลายต่อได้ไหมหรือต้องยอมแพ้สละเรือขึ้นดอกเบี้ยเหมือนกับสหรัฐและยุโรปที่ทำทำกันมาซึ่งถ้าเป็นตอนนั้นขึ้นมาหุ้นหุ้นญี่ปุ่นก็สุ่มเสี่ยงไม่แพ้กัน
Crash นะฮะ
นะแล้วก็อินเดียอินเดียไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยเมื่อกี้เทคนิคเขาเตือนแล้วนะเส้นสองร้อยวันกดหัวอยู่นะครับผมจังหวะเด้งขึ้นเป็นการเด้งเพื่อย่อต่อนะมีอะไรจังหวะมันระวังมากนะ
แล้วแถมน้ำมันขึ้นราคามาซึ่ง
อินเดียเป็นประเทศที่เซนซิทีฟกับราคาน้ำมันด้วย
ผู้บริโภคน้ำมันรายใหญ่
อ่าคนใช้เยอะก็โดนต้นทุนหนักเข้าไปสินะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่ต้องระมัดระวังนะครับสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นและอินเดีย
ของโลกนะครับ
นะครับผมเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าถามว่าเห็นช่วงนี้เด้งๆขึ้นมาลุยเข้าเลยดีไหมเราบอกเลยว่า <laughs> อย่าเลยสูระวังดีกว่านะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ยังคงให้เตือนว่าต้องระมัดระวังย้ำเหลือเกินต้องระมัดระวังเนี่ยเมื่อกี้ก็ย้ำไปกลุ่มเชิงบวกไม่รู้มีอะไรนะ <laughs> โอเคครับก็ถัดมาอันนี้เป็นกลุ่มที่บางส่วนอ่ะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องระมัดระวังแหละเช่นพวกหุ้น global growth นะหรือ Clean Energy Global Innovation พวกนี้สาย tech นะซึ่งเป็นกลุ่มที่หรือแม้แต่ Semiconductor เอส ซี บี Semi เนี่ยเป็นกลุ่มที่เขามีความเป็นสาย tech แล้วก็ เขาเรียกว่าไงนะน่าจะท่าเดียวกับ NASDAQ ใช่ไหมความเป็นสาย tech
ใช่ครับคล้ายๆกัน
sensitive ผันผวนแรง sensitive ต่อนโยบายดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยมีความเสี่ยงว่าจะเจ็บนะแต่ถามว่าเราแยกมาไว้กลุ่มนี้เพราะว่าเรามองว่ากลุ่มนี้มันยังอยู่ในเข้ากรอบธีม megatrend ที่มันไปได้แน่ๆในระยะยาว ถ้ามองในระยะสั้นๆภาพปีนี้สองปีนี้อาจจะอยู่ในกลุ่มที่ต้องระมัดระวังซะด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็นสายที่แบบ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส
ข้ามช่วงข้ามปี
เอส เอฟ ลงทุนได้เป็นสิบปีอะไรอย่างนี้จนถึงอายุห้าสิบห้านู่นผมว่าธีมพวกนี้ลงทุนได้นะไม่ว่าจะเป็น Clean Energy ทั่วโลกปัจจุบันเขาสนับสนุนนะประเทศไทยตอนนี้ก็เจอฝุ่นนะแม่งหนักหน่วงมาก
แล้วก็เห็นมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมายอดจองรถ
ครับ
อี วี ค่อนข้างจะเยอะ
ครับแล้วก็บางคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ตามกระแสใช้ขับ อี วี ความจริงมันไม่ใช่กระแสมันเป็นกฎหมายบังคับใช้ในบางประเทศด้วยว่าต้องใช้รถ อี วี แล้วนะต้องลดการปล่อยคาร์บอนนะอีกธีมหนึ่งทางขวามา Healthcare ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้มันเราได้ยินมาตลอดแล้วล่ะว่าสังคมผู้สูงอายุมันเอาแน่ <laughs> มันมาแน่แล้วก็หนีให้พ้น Healthcare ก็จะเป็นธุรกิจที่มันโตได้เรื่อยๆต่อให้เจอภาวะวิกฤต earning เขาก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะครับแต่ก็อาจจะมีความเป็นเขาเรียกนะ cycle ในภาพของตลาดหุ้นเวลามีการหาเสียงทีนึงก็กดดันราคายาทีนึงอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ก็ถามว่าเป็นธีมที่ถือยาวๆไปได้มีโอกาสเติบโตได้ดีนะ Global Innovation อี วี อี วี ก็ส่วน อี วี ก็คล้ายๆกับ Clean Energy แหละทีม อี วี Global Innovation กลุ่มเทคโนโลยีช่วงนี้กดดันลงมาหนักมากตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับถามว่าบางคนถามเลยว่า อี วี จี มันยังมีอนาคตอยู่ไหม <laughs> บอกเลยว่ายังมีแต่เวลานี้ไม่ใช่จังหวะของเขาแต่ถ้าเป็นสายธีมสะสมระยะยาวบางคนถือ วัน ยู จี อี อาร์ เอ็ม เอฟ อยู่ไอ้นี่ เค เอฟ จี ที เอส เอส เอฟ อยู่ยังลุยต่อได้ไหมลุยต่อได้เพราะว่าคาบเกี่ยวสิบปีเนี่ยผมว่ามันภาพช่วงแบบเนี้ยช่วง recession เนี่ยไปได้แน่นอนแล้วเวลาที่ภาพมันกลับพลิกกันแล้วอะไรนะเฟดกลับมาลดดอกเบี้ยใช่ไหมพี่ป้อมตอนนั้นเนี่ย
ใช่ เวลาขึ้นนี่ขึ้นเร็วแรงเลย
tech tech น่าจะซิ่งด้วยนะครับผมหรือ Semiconductor เอส ซี บี Semi เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆมีคนถามเข้ามาใน คำถามหรือเปล่านะว่าเออ เค เค พี Semicon ยังน่าสนใจอยู่บ่เห็นราคามันขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไงกับมันดี
จริงๆก็
เอาไงดีพี่ป้อม
ถ้าระยะยาวมันมันก็ยังไปได้อยู่แต่ว่าถ้าระยะสั้นเนี่ย่ระยะสั้นมันมีความเสี่ยงว่าเซมิคอนดักเตอร์คือจะเป็นเรื่อง
ใช
ชิป
ครับ
ประเด็นชิป
อืม
ระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยมากดดันอยู่มันก็กดดัน
แข่งกัน tech trade war tech war
ใช่ครับมันก็กดดันพวกราคาพวกนี้อยู่เหมือนกันนะต้องก็ต้องมันก็มีปัจจัยระยะสั้นเนี่ยที่กดดันอยู่เหมือนกันนะครับแต่ระยะยาวเนี่ยมันยังไปได้อยู่
ครับ อืม ครับ ครับ ฉะนั้นเห็นมันอยู่ในพอร์ตเนี่ยจะเอาไงกับมันดีหนึ่งต้องลองถามใจเราดู เห็นมันบวกขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดเนี้ย เสียดายไหมถ้าครึ่งปีหลังเห็นมันเหลืออยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ <laughs> กลับมาลบหนึ่ง <laughs> ถ้าเสียดาย take profit ออกครับ อุตส่าห์มีกำไรแล้ว แต่ถ้ามองว่าเอาขายออกมาก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรดี <laughs> เอามาลงทุนตัวไหนต่อดีปวดหัว ก็ถามว่าธีมมันยังสะสมถือยาวได้ไหมถือยาวได้ อะไรแบบนี้นะครับผม โอเคครับ โอเค โอเค แล้วก็อะไรนะ อัปเดต พี วิน ให้หน่อยค่ะ ดี ซี เอ มา สาม ปีแล้ว พี วิน เป็นตัวหนึ่งที่คณะมีความเป็นกอง megatrend หุ้น megatrend นะฮะ เป็นตัวหนึ่งที่ย่อเหมือนกันในปีที่ผ่านมานะครับ ย่อย่อย่อแรงพี่ป้อมก็แรงอยู่แหละ
แรงอยู่แต่ว่าถ้าเกิดไปเทียบกับ
ก็แรงอยู่แต่ เทียบกับเพื่อนๆสเกลเดียวกันก็ถือว่าย่อน้อยกว่า
วันยูจีจี นี่ถือว่าย่อย่อเบากว่าเยอะ
ครับ คือ พี วิน เนี่ยมันเป็น fund of fund นะครับ ก็มีหลายเมีย
ให้เต็มนี้
อันนี้อันนี้เราอาจจะไม่เคยพูดในเวทีนี้ที่บอกว่ากองทุนเนี่ยถ้าเป็น feeder fund ก็คือเป็นลงกองแม่กองเดียวใช่ไหมแต่เป็น fund of fund ก็มีหลายแม่พี่บอมก็ยังว่าเอ้ยมีหลายแม่คนเรามันจะมีหลายแม่ไงมันมีเมียหลายเมียดีกว่ามันลงได้หลายเมียไงแล้วก็
ไม่มีแฟนแล้วกันมีแฟนหลายคนมีกิ๊กมีกิ๊กมีกิ๊ก
มี มีแฟนหลายคนนะ แล้วพีวินเนี่ยคือตอนที่เขาขึ้นสมัยก่อนเขาขึ้นแรงๆเนี่ยเขาขึ้นแรงเก่งพอๆกับวัน ยู จี จี นะแต่ว่าตอนที่ตลาดขาลงสองพันยี่สิบเอ็ดเหมือนเขาหลบทันน่ะ คือเมียคนไหนจะลากลงเหวเขาเปลี่ยนเมีย
เขาเปลี่ยนแปลงเลย
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนพันเขาปรับพอร์ตนั่นแหละใช่ไหมขณะที่สายวัน ยู จี จี เนี่ยก็คือไปกับ feeder fund
ไปกับแฟนคนนี้คนเดียว
แฟนคนนี้คนเดียวเวลาลงก็ลงหนักไปด้วยกันนะร่วมหัวจมท้ายแต่ของ fund of fund ของพีวินมันปรับได้ช่วงนี้ก็เป็นแฟนคนที่ไม่หวือหวานะครับแล้วก็เวลาลงก็ลงน้อยกว่านะครับแต่ ถามว่าออมต่อได้ไหมยังเป็นธีมที่น่าสนใจอยู่ถือว่าโปรไฟล์ช่วงที่ผ่านมาทำได้ดีแต่ตอนที่จังหวะเริ่มเป็นขาขึ้นอ่ะต้องค่อยๆโฟกัสนะถ้าผ่าน cycle ช่วงช่วงนี้ไปแล้วผ่าน recession ไปแล้วอ่ะแล้วเป็นขาขึ้นอ่ะเพราะช่วงเนี้ยเข้าใจว่า พี วิน ตอนนี้ถือเป็นสินทรัพย์ megatrend ที่มีความเป็น defensive เยอะหน่อยพวก healthcare พวกอะไรพวกนี้แต่ถ้าช่วงที่เวลากลับมาเป็นขาขึ้นน่ะต้องระมัดระวังว่าถ้า
ใช่
พี วิน ขึ้นได้ไม่แรงพอก็แล้วแฟนคนเก่าเริ่มเหนื่อยหาตัวซิ่งไม่เก่งอะไรแบบนี้ก็ต้องติดตามและถามว่าภาพตอนเนี้ยก็ยัง
เขาจะ ช่วง
ดี ซี เอได้อยู่
ใช่แต่ว่าช่วงพลิกตัวเนี่ยกลับตัวเนี่ยเขาจะกลับตัวเร็วหรือเปล่า
อ่าก็เป็นตัวที่ท้าทายวัดใจก็เวลาเราจัดพอร์ตกองทุนก็เป็นแบบนี้เหมือนกันทุกๆหกเดือนก็มารีวิวโปรไฟล์กองเฮ้ยกองนี้ยังโอเคอยู่ไหมกองนี้ชักแผ่วแล้วนะอะไรแบบนี้ก็พีวินก็ยังปัจจุบันถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผม